ช่อง Tam Jai To Day
ตอนที่หนึ่งสองเจ็ดสามไม่ต้องกลัว ต่อมาหลู่เป่าหวาบุตรสาวของหลู่จิ้นทราบเรื่องเข้าจึงนำเรื่องนี้ไปบอกบิดาของตัวเอง นางอยากให้บิดาช่วยฟ้านอวีการสักครั้ง หลู่จิ้นรับปากวันต่อมาเขาบังเอิญพบกับฟ้านอวีการบนถนนฟ้านอวีการเคยคลุกคลีอยู่กับกลุ่มคุณชายเจ้าสำราญของหลู่หยวนเผิงเขาจึงคุ้นเคยกับหลู่จิ้นเป็นอย่างดีหลู่จิ้นเรียกตัวฟ้านอวีการไว้แล้วเอ่ยถามว่าเหตุใดเขาจึงอยากเข้าร่วมการสอบขุนนาง ฟ้านอวิการกล่าวว่าแม้ไปชิงเหียนจะไม่เอาชีวิตบิดาของเขาทว่าตอนนี้บิดาของเขายังอยู่ในคุกตอนนี้อาการของบิดาทรุดตัวลงมากกว่าเดิมไม่รู้ว่าจะทนได้อีกถึงเมื่อใด ผู้คุมคุกรู้ว่าบิดาของเขาเคยเป็นกบฏมาก่อนญาติคนอื่นตีตัวออกห่างจากพวกเขาเพราะกลัวจะเดือดร้อนไปด้วยหากเขาอยากให้บิดามีชีวิตความเป็นอยู่ในคุกดีกว่านี้ก็เหลือเพียงการสอบขุนนางเท่านั้น เขาไม่ได้หวังว่าตำแหน่งขุนนางของเขาจะสามารถช่วยบิดาออกมาจากคุกได้ได้แต่หวังว่าผู้คุมคุกเหล่านั้นจะเห็นแก่ที่เขาเป็นขุนนางในราชสำนักปฏิบัติต่อบิดาของเขาซึ่งอยู่ในคุกให้ดีกว่าเดิม หลู่จิ้นฟังจบจึงตวาดฟ้านวีการว่าไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องในราชสำนัก หากเขาคิดสอบขุนนางด้วยเหตุผลเช่นนี้ก็จงล้มเลิกความคิดไปดีกว่า ทว่าตวาดสั่งสอนก็ส่วนตวาดสั่งสอนหลู่จิ้นเห็นแก่ความใส่ซื่อของฟ้านอวิการจึงเล่าเรื่องนี้ให้หลู่ไท่เว่ยฟังเขาอยากให้หลู่ไท่เว่ยบอกให้ลูกน้องมอบโอกาสให้ฟ้านอวิการสักครั้ง ฟ้านอวิการทำไปเพราะความกตัญญูเขามีใจบริสุทธิ์ไม่ได้แฝงเจตนาร้ายใดๆแต่อย่างใด ครั้งนี้ฟ้านอวิการสอบติดระดับสองเช่นเดียวกันถือเป็นคนที่สอบได้คะแนนดีที่สุดในกลุ่มคุณชายเจ้าสำราญของหลู่หยวนเผิงแล้ว ปลายเดือนสามรัชศกหยวนเหอปีที่สองต้าโจวและต้าเยี่ยนโจมตีเมืองอวินจิงจักรพรรดินีแห่งซีเหลียงดื่มยาพิสลีพิสลีพลีเพื่อแคว้นซีเหลียงแคว้นซีเหลียงที่อยู่มานานหลายร้อยปีดับสูญลง ตอนนี้ไปชิงอวีนอนละเมอเพราะไข้ขึ้นสูงอยู่บนเตียงเขาเพื่อเรียกท่านปู่ท่านพ่อและบรรดาพี่ชายน้องชายของตัวเองราวกับหวนนึกถึงเหตุการณ์หนานเจียงในปีนั้นอีกครั้ง ไปจินเจาะนั่งคุกเข่าคอยใช้ผ้าเย็นเช็ดใบหน้าให้ไปชิงอวีอยู่ข้างเตียงไม่หยุด นางมองไปทางหมอหงที่กำลังดมยาและปรุงยาให้ไปชิงอวีอยู่เป็นระยะทั้งน้ำตา ตอนนี้ยังหาตัวเสี่ยวชีไม่พบพี่ชายห้าไข้ขึ้นสูงไม่ลด ไปจินเจาะปวดใจจนไม่รู้จะบรรยายออกมาเป็นคำกล่าวเช่นไร สีหน้าของไปชิงอวีซึ่งนอนสลบอยู่บนเตียงย่ำแย่มากร่างของเขาแข็งทื่อเอาแต่ละเมอไฟรีบหนีเร็วไม่ต้องสนใจข้า พี่ชายห้าพี่ชายห้าข้าคือจินเจาะเจ้ากะพี่ชายห้าไม่ต้องกลัวนะเจ้ากะไม่มีไฟเจ้ากะน้ำตาของไปจินเจาะไหลพรากอย่างคุมไม่อยู่อีกต่อไป พี่หญิงช่วยข้าด้วยขอรับช่วยข้าด้วยไปชิงอวีตะโกนออกมาอย่างอ่อนแรง ไปชิงฉีขมวดคิ้วแน่นเขานึกถึงตอนที่เขาพยายามค้นหาร่างของไปชิงอวีในค่ายทหารที่ถูกไฟไหม้อย่างสุดชีวิตชายหนุ่มหันไปทางหมอหงท่านหมอหงเหตุใดน้องชายห้าถึงไข้ขึ้นสูงกว่าเดิมหลังดื่มยาขอรับ เซียวรั่วไห่นั่นเลอะเลือนไปแล้ว เขาไม่รู้หรืออย่างไรว่ายาแต่ละตัวมีฤทธิ์ต้านกัน หากข้าหากล่องยาของหมอหลวงของซีเหลียงไม่พบข้าจะดูสิว่าเซียวรั่วไห่จะทำเช่นไรหมอหงกล่าวพลางมองไปทางด้านนอกแวบหนึ่ง โชคดีที่เซียวรั่วไห่ยังพอมีสติเมื่อไปชิงอวีสติไปเขาจึงรีบวิ่งกลับไปยังตำหนักที่ไปชิงอวีเคยนอนพักและหากักยาที่หมอหลวงของซีเหลียงต้มให้ไปชิงอวีดื่มจนเจอ มิเช่นนั้นหมอหงคงต้องเสียเวลาอีกนาน เซียวรั่วไห่คุกเข่าอยู่ด้านนอกด้วยความรู้สึกผิดหากทำได้เขายินดีเป็นคนนอนทรมานอยู่บนเตียงนั้นแทนคุณชายห้า ทุกคนในกองทัพไปรู้ดีว่าคุณชายห้ากลับมาอย่างยากลำบากคุณชายห้ายังไม่ได้บอกกับคนในครอบครัวว่ากลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วเลยด้วยซ้ำครั้งนี้เซียวรั่วไห่คอยติดตามปกป้องคุณชายห้าทว่าเขากลับปล่อยให้คุณชายห้ามีสภาพเช่นนี้เขาทำผิดต่อท่านรองแม่ทัพใหญ่ทำผิดต่อคุณหนูใหญ่ รวมถึงคุณหนูเจ็ดด้วยเขาปกป้องคุณหนูเจ็ดไว้ไม่ได้ไม่รู้ว่าตอนนี้ชิงจูหาตัวคุณหนูเจ็ดพบแล้วหรือไม่ เซียวรั่วไห่ที่คุกเข่าอยู่กลางแสงแดดหน้าซีดเผือดลงทุกที เซียวรั่วไห่ลุกขึ้นเถิดเรื่องนี้ไม่ใช่ความผิดของเจ้าไปจินซิ่วเดินถือยาที่ต้มเสร็จแล้วเข้ามา เมื่อเห็นเซียวรั่วไห่คุกเข่าอยู่หน้าประตูจึงนิ่งคิดไปครู่หนึ่งจากนั้นกล่าวขึ้นแทนที่เจ้าจะมัวคุกเข่าอยู่ที่นี่ไม่สู้ออกไปตามหาเสี่ยวชีดีกว่ากองทัพไปและกองทัพต้าเยี่ยนค้นหาทั่วเมืองอวินจริงแล้วก็ยังไม่พบเสี่ยวชีเสี่ยวชีอาจเดินทางไปกับชาวบ้านลี้ภัย นางอาจตกอยู่ในอันตรายได้ตลอดเวลา เซียวรั่วไห่ได้ยินจึงคิดได้ทันที ตอนนี้ชาวบ้านลี้ภัยของซีเหลียงที่ยังไม่ได้เข้าไปอาศัยในเมืองของต้าโจวเริ่มกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองไม่แตกต่างอันใดจากสัตว์เดรัจฉานแล้วไปจินเซอร์คือคุณหนูที่ถูกเลี้ยงดูมาในเมืองหลวงถึงแม้นางจะมีประสบการณ์ในค่ายทหารมาบ้างทว่าผิวพรรณขาวผ่องและมีน้ำมีนวลของนางคือเหยื่ออันโอชะของชาวบ้านผู้หิวกระหายเหล่านั้น ไปชิงเจวียและไปจินหวาจึงพาคนจำนวนมากออกไปตามหาไปจินเซอร์แล้ว ใจของเซียวรั่วไห่กระตุกวูบเขาผุดลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วจนเกือบเซ้มลงบนพื้นอีกครั้งโชคดีที่ทหารกองทัพไปช่วยพยุงร่างของเขาไว้ได้ทัน ไม่ต้องรีบร้อนพักผ่อนให้เพียงพอก่อนแล้วค่อยออกตามหาไปจินซิ่วมองหน้าเซียวรั่วไห่ข้าเคยได้ยินท่านลุงใหญ่กล่าวกับท่านพ่อของข้าว่าพวกเจ้าสองพี่น้องไม่เพียงเก่งเรื่องวาดแผนที่เท่านั้น พวกเจ้ายังตามหาคนเก่งอีกด้วย พวกเจ้าคือคนมากความสามารถที่หาตัวจับได้ยาก เมื่อเซียวรั่วไห่ได้ยินว่ารองแม่ทัพใหญ่เคยเอ่ยชมพวกเขาสองพี่น้องลำคอของเขาจึงร้อนเผาขึ้นมาทันทีเขายิ่งรู้สึกผิดต่อรองแม่ทัพใหญ่มากกว่าเดิม เมื่อกล่าวจบไปจินซิ่วจึงรีบเดินถือยาเข้าไปด้านในทันที คุณหนูรอง ยาตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วขอรับใบหน้าของหมอหงเต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อข้ายุ่งจนลืมให้คนไปรายงานคุณหนูรองเสียสนิทข้าจะต้มยาด้วยตัวเองลำบากคุณหนูรองแล้วขอรับ ไปจินซิ่วมองเข้าไปในห้องด้านในแวบหนึ่งจากนั้นวางยาลงบนโต๊ะอย่างไม่ใส่ใจพลางพยักหน้าได้ลำบากท่านหมอหงแล้ว เซินคุนหยางและไปจินจื้อว่าพวกไปชิงฉีอยู่ในวังหลวงของซีเหลียงจึงพาทหารไปหาพวกเขาทันที ไปจินจื้อตื่นเต้นมากครั้งนี้นางทำลายซีเหลียงได้อีกแคว้นแล้วถึงแม้ไม่ได้บุกเข้ามาในวังหลวงเพื่อจัดการกับหลี่เทียนเจียวและแม่ทัพชราชุยซานจงด้วยตัวเองทว่าแค่ได้มีส่วนร่วมในสงครามครั้งนี้ไปจินจื้อก็มีความสุขมากแล้ว ขณะที่ไปจินจื้อเซินคุนหยางและเฉิงอหยวนจื้อเดินเข้าไปในวังอย่างตื่นเต้นพวกเขาพบกับเว่ยเจ้าเหนียนและเจ้าเซิงที่กำลังควบคุมทหารเก็บกวาดความเรียบร้อยอยู่เสียก่อนเมื่อได้ยินเรื่องของไปชิงอวีไปจินจื้อจึงตรงเข้าไปในวังหลวงทันที เสียงของสาวน้อยดังถึงก่อนตัวพี่ชายห้า ไปจินจื้อพุ่งตัวเข้าไปด้านในด้วยความรีบร้อนจนชนกับไปจินซิ่วที่กำลังเดินออกมาเข้าอย่างจัง ไปจินซิ่วกุมหน้าอกของตัวเองพลางดุไปจินจื้อ นำทัพออกรบด้วยตัวเองแล้วเหตุใดยังใจร้อนวู่วามเช่นนี้อีก พี่หญิงรองพี่ชายสามพี่ชายห้าเป็นเช่นไรบ้างเจ้ากะไปจินจื้อมองไปทางไปชิงฉีและไปจินซิ่วทั้งน้ำตา ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่หนึ่งสองเจ็ดสี่ อ่าน เมื่อครู่ไปชิงฉีถามหมอหงแล้วแม้อาการของไปชิงอวียังดูน่าเป็นห่วงทว่าหมอหงมั่นใจว่าเขาสามารถรักษาไปชิงอวีได้ไปชิงฉีกล่าวขึ้นไม่ต้องห่วงมีท่านหมอหงอยู่อวีไม่มีทางเป็นอันใดแน่นอน ไปจินจื้อได้ยินไปชิงฉีกล่าวเช่นนี้จึงถอนหายใจอย่างโล่งอก นางเตรียมเดินเข้าไปหาพี่ชายห้าทว่าถูกไปชิงฉีรั้งแขนไว้เสียก่อนพี่ชายสามจ้องมาที่ลำคอของนางนิ่ง เมื่อเห็นลำคอของไปจินจื้อมีผ้าพันแผลพันอยู่ไปจินซิ่วจึงมีสีหน้าเครียดขึ้นทันที นางเอ่ยถามก่อนที่ไปชิงฉีจะถาม เกิดอันใดขึ้นกับเจ้า เมื่อนึกถึงบาดแผลที่คอของตัวเองไปจินจื้อจึงใช้มือลูบไปที่ลำคอเบาๆไม่มีอันใดเจ้ากะแค่ถูกธนูยิงเฉียดเท่านั้นแผลไม่ลึกมากข้าจับทหารที่ยิงธนูใส่ข้าได้แล้ว ข้าตั้งใจจะพาเขากลับไปสอนหลานชายและหลานสาวของข้ายิงธนูที่เมืองหลวงเจ้ากะ หากตอนนั้นหลู่หยวนเผิงไม่กระชากร่างของไปจินจื้อเอาไว้ได้ทัน ตอนนี้นางคงถูกธนูแทงทะลุไปแล้ว แทงทะลุด้วยธนูเพียงดอกเดียวคือวิธีการยิงธนูของพี่หญิงใหญ่ตอนนั้นไปจินจื้อจึงตื่นเต้นขึ้นมาทันที นางบุกขึ้นไปแย่งตัวทหารที่ยิงธนูใส่นางผู้นั้นบนกำแพงเมืองไว้ก่อนที่เขาจะสิ้นใจด้วยน้ำมือของสหายในกองทัพของนาง นางสั่งให้ทหารในกองทัพไว้ชีวิตทหารผู้นั้น นางจะพาเขากลับไปยังเมืองหลวงด้วย เดิมทีทุกคนควรฉลองที่ทำลายล้างซีเหลียงได้สำเร็จทว่าทหารทุกคนของต้าโจวกลับเป็นห่วงคุณชายที่เสี่ยงชีวิตเข้าไปในเมืองหวินจิงเพื่อพวกเขาจนไข้ขึ้นสูงไม่ยอมลดจนถึงตอนนี้จนไม่มีจิตใจจะจัดงานเลี้ยงฉลองอีก พวกเซินคุนหยางเดินตามไปจินจื้อมาดูอาการของไปชิงอวีเช่นเดียวกันเมื่อได้ยินไปชิงฉีบอกว่าไปชิงอวีไม่เป็นอันใดมากพวกเขาจึงวางใจลง ไปชิงฉีให้พวกเซินคุนหยางรีบแยกย้ายไปพักผ่อนทว่าพวกเซินคุนหยางจะนอนหลับได้อย่างไรกัน ในที่สุดวันนี้ความอัปยศที่เก็บกดอยู่ในใจพวกเขามาเป็นเวลาสามปีก็ถูกชำระล้างแล้ววันนี้พวกเขาล้างแค้นให้แม่ทัพใหญ่รองแม่ทัพใหญ่ แม่ทัพไปและทหารทุกคนของกองทัพไปได้สำเร็จแล้ว ข้าได้ยินทหารบอกว่าคุณชายสามให้พวกเขาเตรียมธูปและเทียนหรือขอรับ เซินคุนหยางกำดาบเปื้อนเลือดที่เอวของตัวเองแน่นพลางเอ่ยถามไปชิงฉีเสียงเบา ไปชิงฉีที่ยังสวมชุดเกราะอยู่กล่าวขึ้น พวกเรายึดเมืองอวินจิงทำลายซีเหลียงสำเร็จแล้ว พวกเราควรบอกให้ท่านปู่ท่านลุงท่านอาและสหายทุกคนของกองทัพไปรับรู้ด้วย เว่ยเจ้าเหนียนรับคำด้วยลำคอที่ร้อนเผาข้าจะไปกับคุณชายสามขอรับ ข้าไปด้วยขอรับเซินคุนหยางกล่าวเสียงดัง ข้าด้วยขอรับเฉิงหยวนจื้อรีบกล่าวขึ้นเช่นเดียวกัน เสียดายที่แม่ทัพกู่ไม่ได้มาด้วย หากเขามาด้วยคงต้องดีใจจนแทบเต้นแน่นอนขอรับ เซินคุนหยางถึงนึกไปชิงอวีที่ยังนอนสลบอยู่จึงกล่าวขึ้นเสียงเบา คุณชายสามรอให้คุณชายห้าฟื้นขึ้นก่อนแล้วไปพร้อมกับพวกเราดีหรือไม่ขอรับ คุณชายห้าคือบุตรชายของรองแม่ทัพใหญ่เซินคุนหยางคิดว่าไปชิงอวีควรไปจุดธูปบอกกับดวงวิญญาณของแม่ทัพใหญ่รองแม่ทัพใหญ่แม่ทัพตระกูลไปและสหายของกองทัพไปทุกคนพร้อมกับพวกเขาด้วยที่สำคัญครั้งนี้คุณชายห้ามีความดีความชอบมากที่สุด หากคุณชายห้าไม่เสี่ยงชีวิตเข้าไปในเมืองหวินจิงไม่รู้ว่าทหารต้าโจวต้องเสียชีวิตไปอีกมากเท่าใด หากไม่ใช่ไปชิงอวีต้าโจวก็คงไม่ได้หลงตีมาครอบครองอย่างง่ายดายเช่นนี้ ไปชิงฉีกล่าวขึ้นช้าๆให้น้องชายห้าพักผ่อนเถิด ไปชิงฉีหวนนึกถึงตอนที่ไปชิงหวีเพื่อเรียกนามของสหายกองทัพไปออกมาด้วยความเจ็บปวดอยู่บนเตียงนึกถึงตอนที่น้องชายห้าเอ่ยเรียกพี่ชายสามเขารู้สึกราวกับถูกมีดกรีดลงบนหัวใจ หากตอนนั้นเขากลับไปเร็วกว่านั้นอาหวีก็คงไม่ทรมานถึงเพียงนี้ เมื่อคิดได้ดังนี้ไปชิงฉีจึงยิ่งรู้สึกผิดและหงุดหงิดใจมากกว่าเดิมทุกท่านไปพักผ่อนเถิด ไปชิงฉีกล่าวจบก็หมุนตัวเข้าไปในตำหนักทันที เมื่อเซินคุนหยางเห็นไปชิงฉีที่เก็บอารมณ์ทางสีหน้าได้ดีมาตลอดเสียอาการเช่นนี้จึงอดเป็นไปชิงอวีขึ้นมาไม่ได้ คุณชายห้าอาการหนักอย่างนั้นหรือเหตุใดคุณชายสาม เฉิงหยวนจื้อเป็นคนตรงไปตรงมาเขาเอ่ยในสิ่งที่เซินคุนหยางเป็นกังวลออกมาทันที เจ้ากล่าวอันใดเช่นนี้ดวงวิญญาณของท่านแม่ทัพใหญ่ท่านรองแม่ทัพใหญ่และแม่ทัพไปทุกคนคอยคุ้มครองคุณชายห้าอยู่บนสวรรค์นะเว่ยเจ้าเหนียนเอ็ดเฉิงหยวนจื้อเบาๆถุย ข้าปากไม่ดีเองข้าดีแต่กล่าววาจาเลอะเลือนไปวันๆเฉิงหยวนจื้อตบปากตัวเองด้วยความหงุดหงิดสองที จากนั้นกำดาบของตัวเองแน่นพลางกล่าวขึ้น คุณชายห้าต้องปลอดภัยแน่นอน เฮ้ยจู่ๆเฉิงหยวนจื้อก็อุทานพลางมองไปทางเซินคุนหยาง เมื่อครู่ข้าลืมถามคุณชายสามว่าอวินจิงตกเป็นของต้าโจหรือต้าเยี่ยนกันแน่ อองเก้าแห่งต้าเยี่ยนถอยออกจากวังหลวงไปพักอยู่ที่จวนอวินแทน เขาให้คุณชายสามและกองทัพต้าโจเป็นคนควบคุมวังหลวงนี่ยังไม่ชัดเจนอีกหรือ เซินคุนหยางกล่าวเอาล่ะ พวกเราอย่ามัวยืนออกันอยู่ที่นี่เลย กลับกันเถิด ทั้งสามคนเตรียมหมุนตัวจากไปก็เห็นเว่ยจงขันทีข้างกายของไปชิงเหยียนเดินตรงมาทางนี้ท่ามกลางการอารักขาขอองค์องครักษ์ เซินคุนหยางกำดาบแน่นเขานึกถึงเรื่องที่ไปชิงเหยียนออกเดินทางมายังซีเหลียงเพื่อไปชิงอวีทั้งที่เพิ่งคลอดลูกขึ้นมาได้จึงถลาไปด้านหน้าทันทีเว่ยกง เว่ยจงเห็นเซินคุนหยางเฉิงหยวนจื้อและเว่ยเจ้าเหนียนจึงรีบยกมือคารวะแม่ทัพทั้งสาม เฉิงหยวนจื้อที่ร่างกายสูงใหญ่เบียดเข้าไปใกล้เว่ยจงจนเซินคุนหยางเซไปอีกด้านเขารีบถามขึ้น เสี่ยวไปไซมาถึงแล้วใช่หรือไม่ เว่ยกงกงอยู่ข้างกายเสี่ยวไปไซไว้ทุกวันเหตุใดจึงไม่เกลี้ยกล่อมเสี่ยวไปไซไว้บ้างเสี่ยวไปไซไว้คลอดลูกก่อนกำหนดก็อันตรายมากแล้วเหตุใดไม่ห้ามนางบ้าง เซินคุนหยาง ฝ่าบาทยังเสด็จมาไม่ถึงเมืองหวินจิงขอรับแม่ทัพเฉิงไม่ต้องเป็นห่วงฝ่าบาททรงหยุดเดินทางกลางคันแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ไฟขอรับ เว่ยจงกล่าวตอบอย่างไม่รีบร้อน ขอแสดงความยินดีกับแม่ทัพทุกท่านที่ยึดเมืองอวินจิงได้สำเร็จด้วยขอรับ เสี่ยวไปไซเป็นเช่นไรบ้าง เฉิงหยวนจื้อถาม องค์ชายน้อยกับองค์หญิงเป็นเช่นไรบ้าง เว่ยจงรู้นิสัยของเฉิงหยวนจื้อดีจึงกล่าวตอบยิ้มยิ้ม แม่ทัพเฉิงไม่ต้องเป็นห่วงฝ่าบาท องค์ชายน้อยและองค์หญิงน้อยทรงปลอดภัยดีหากฝ่าบาททรงทราบข่าวเรื่องที่ทุกท่านยึดเมืองอวินจิงได้สำเร็จแล้วต้องดีพระทัยมากแน่ขอรับ ข้านำจดหมายของฝ่าบาทมามอบให้คุณชายและคุณหนูตระกูลไป ขอข้าตัวไปทำหน้าที่ก่อนวันหน้าค่อยมาสนทนากับแม่ทัพทั้งสามใหม่ขอรับ เฉิงหยวนจื้ออยากถามต่อทว่าถูกเว่ยเจ้าเหนียนรั้งตัวให้หลบมาอีกทางเสียก่อนเชิญเว่ยกงกง เว่ยจงพยักหน้าให้แม่ทัพทั้งสามยิ้มยิ้มจากนั้นจึงเดินเข้าไปในวังหลวงของซีเหลียง มุ่งหน้าไปยังตำหนักใหญ่พร้อมองครักษ์ ครั้งนี้เว่ยจงนำจดหมายของไปชิงเหยียนมามอบให้คุณชายไปคุณหนูไปและเซียวหลงเหยียน เมื่อไปจินซิ่วได้ยินว่าพี่หญิงใหญ่ส่งเว่ยจงมาจึงรีบออกมาต้อนรับทันทีเว่ยกง เว่ยจงรีบล้วงจดหมายออกมาจากแขนเสื้อจากนั้นชูขึ้นเหนือศีรษะให้ไปจินซิ่วทันที คุณหนูรองนี่คือจดหมายลายพระหัตถ์ของฝ่าบาทที่ทรงรับสั่งให้บ่าวเร่งเดินทางนำมาให้ทุกท่านขอรับคุณชายและคุณหนูไปโปรดเปิดอ่านมันด้วยตัวเองเถิดขอรับ ไปชิงฉีเดินออกมาจากตำหนัก เว่ยจงรีบทำความเคารพชายหนุ่มไปชิงฉีโบกมือให้เว่ยจงไม่ต้องมากพิธีชายหนุ่มหยุดยืนอยู่ด้านหลังไปจินซิ่วเมื่อไปจินซิ่วเปิดจดหมายออกทั้งสองจึงอ่านเนื้อความในจดหมายพร้อมกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ